สวัสดีค่ะ คุณอยู่กับช่อง Your Beloved Witch กับเอมนักโหราศาสตร์ตะวันตก Human Design Coach และ Reiki Master ที่ในวันนี้นะคะ เราจะมาคุยกันคลิปแรกของพอดแคสต์ของเอมนะคะ ที่ตั้งใจจะทำมานานมากๆแหละ แต่ว่าถึงเวลาทำสักที เพราะว่าตอนนี้อายุ 26 แล้วนะคะ ซึ่งในทางโหราศาสตร์ตะวันตกเนาะปีอายุ 26 จะเป็นปีที่เรียกว่า Profection Year บ้านที่ 3 ซึ่งหมายความว่าในแต่ละปีของทางโหราศาสตร์ตะวันตกเนาะเราจะมีธีมของแต่ละปีด้วยกันแต่ละอายุอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งมันจะเริ่มนับตั้งแต่ตอนเราอายุ0ขวบเลย ซึ่งตอนที่เราเกิดมาจนถึงอายุเกือบ1ขวบเนาะก็คือถึง 364 วัน มันจะเป็นธีมบ้านที่ 1 ซึ่งบ้านที่ 1 คือการเริ่มต้นใหม่ เรื่องของการ start เรื่องของการค้นพบว่าตกลงเราเป็นใครอะไรประมาณนี้ ส่วนทีนี้พอเราเข้า 1 ขวบปุ๊บ เราก็จะเข้าสู่ธีมบ้านที่ 2 ซึ่งบ้านที่ 2 คือเรื่องของคุณค่าของเราคืออะไรประมาณนี้ ซึ่งมันก็จะวนไปค่ะทั้งหมด 12 บ้านด้วยกัน จากนั้นมันก็จะวนกลับมาบ้าน 1 ใหม่ประมาณนี้ถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากให้เอ็มพูดเรื่องราวตรงเกี่ยวข้องกับ Profection Year ตรงนี้เพิ่มเติมเนาะเดี๋ยวอาจจะมาทำเป็นคลิปถัดไปให้นะคะหรืออาจจะมาทำเป็นสอนในคลิปถัดไปทีนี้อ่ะกลับมาก็คือปีนี้ของเอมนะคะอายุ26 ก็จะเป็นปีที่เป็น Profection Year บ้านที่ 3 ซึ่งบ้านที่ 3 เกี่ยวข้องกับเรื่องของการศึกษา การเจรจา แล้วก็การเดินทางค่ะ ก็เลยเป็นปีที่ตั้งใจทำพอดแคสต์ตรงนี้ขึ้นมาอย่างจริงจังเนาะว่าถึงเวลาที่ต้องทำอะไรกับห้องการสื่อสารอย่างถูกต้องอย่างจริงจังแล้วแหละ แล้วก็เรื่องของการสื่อสารด้วยอีกเหมือนกันเนาะ ตอนนี้ก็มีโปรเจกต์ going on นะคะ คือการเขียนหนังสือโหราศาสตร์ตะวันตก Human Design แล้วก็ Manifest ให้กับทุกคนด้วยยังไงฝากทุกคนติดตาม โอเคนะคะ ทีนี้ก็ anyway เราเข้าสู่ธีมของวันนี้กันที่อยากจะเริ่มคลิปแรกจากเพื่อนสนิทของเอมเนาะเขาได้ถามเอมมาเหมือนกันแหละว่าแบบเพราะอะไรมึงถึงเชื่อเรื่องนี้วะ เพราะอะไรถึงต้องเป็นโหราศาสตร์ เพราะอะไรถึงต้องเป็นเรื่องพลังงานวูวูหรืออะไรพวกนี้ เพราะว่าในแก๊งเพื่อนเอมหรือจริงๆหลายๆคนที่ฟังคลิปนี้เนาะอาจจะประสบปัญหาเดียวกันความรู้สึกเดียวกันตรงที่ว่าคนรอบตัวเราไม่ได้สนใจเรื่องราวพวกนี้ขนาดนั้นเหมือนเราอะไรเงี้ยเชื่อว่าใครก็ตามที่มาฟังคลิปนี้ของเอมก็ต้องเป็นคนที่สนใจเรื่องพวกนี้พอสมควร แต่ว่าคนรอบตัวเราอะไรเงี้ยบางทีเขาไม่ได้ get เนาะว่าทำไมต้องเป็นโหราศาสตร์ทำไมต้องเป็น human design ทำไมต้องเป็น spiritual ทำไมต้องเป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับการ manifest กฎแรงดึงดูดหรืออะไรประมาณนี้ ทีนี้ก็เลยอยากจะมาทำคลิปนี้แหละให้กับทุกคนเพื่อให้เราได้เข้าใจภาพมากขึ้นในเชิงวิทยาศาสตร์ หรือว่าถ้าวันยังเราต้องอธิบายเรื่องราวพวกนี้ให้กับคนที่เขาไม่ได้ get ขนาดนั้นหรืออย่างของเอมเนาะที่สำคัญเลยคือที่เอมต้องเล่าเรื่องพวกนี้ให้คุณแม่ฟังให้คุณตาฟังอะไรเงี้ยแบบว่าแฟนเราฟังที่เขาก็จะมีความ logical แหละก็มีความเป็นเหตุเป็นผลพอสมควรอะไรเงี้ยเราจะสามารถอธิบายเขาได้ไงดีว่าเพราะอะไรทำไมถึงต้องเป็นโหราศาสตร์ตะวันตกทำไมถึงต้องเป็น human design ทำไมถึงต้องเป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับความเชื่อพวกนี้นะคะโอเคก็เริ่มแรกก่อนเลย เริ่มแรกตั้งแต่แบบนับหนึ่งเลยอะไรเงี้ยว่าตอนนี้สิ่งที่เกิดขึ้นกับสังคมไทยโดยเฉพาะเลยเนาะสังคมของเราก็คือการที่ว่าหลายอย่างตอนนี้ในสังคมไทยสังเกตเห็นไหมว่าจะมีความวุ่นวายความสับสนของ คนในสังคมกันเยอะมากเลยอะเพราะว่าอย่างหนึ่งที่ถ้าใครติดตามมาสักพักจะรู้ว่าเอ็มอยู่ดูไบเนาะเอ็มไม่ได้อยู่ไทยฉะนั้นอย่างหนึ่งของการที่ว่าเราไปอยู่ใน หลายๆวัฒนธรรมหลายๆประเทศมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะสิ่งที่จะสังเกตได้ชัดมากๆเลยก็คือการที่ว่าแต่ละประเทศแต่ละวัฒนธรรมแต่ละศาสนามันมีความแตกต่างกันอะไรเงี้ยแต่ทีเนี้ยอย่างหนึ่งคือของประเทศไทยเราศาสนาพุทธบ้านเราที่เป็นศาสนาหลักอะไรเงี้ยด้วยคำที่ว่าศาสนาเราไม่ได้เคร่งอยู่แล้วเนาะใครจะทำยังไงก็ได้โอเคเรามีศีลห้าไว้แบบนั้นแต่ว่าเราจะทำหรือเราจะไม่ทำอันนี้ก็คือเรื่องของเราอีกทีนึงแต่อย่างหนึ่งเลยคือตรงนี้แหละจะเป็นสิ่งที่ทำให้คนไทยเรา lack ถึงเขาเรียกไง discipline อะ lack ถึงความสม่ำเสมอความแบบว่าทำตามอะไรสักอย่างทาง collective thinking อะค่ะของทางศาสนาของประเทศไทยอะมันไม่ได้มีเป็นแก่นที่ทำให้คนสามารถยึดเหนี่ยวได้ขนาดนั้นเลยที่คนพูดกันเนาะว่าแบบว่าแหล่งยึดเหนี่ยวจิตใจมันไม่แน่นมันไม่มีนู่นนี่นั่นว่ากันไปซึ่งจริงๆแล้วอย่างการที่ว่าเอ็มอยู่ดูไบศาสนาหลักที่เนี่ยของคน local ที่เนี่ยก็จะเป็นอิสลามเนาะเห็นชัดมากเลยว่าคนที่เนี่ยเขาเชื่อเรื่องพระเจ้าของเขามากๆเลยแหละเอ็มไม่ได้มีความรู้ทางเรื่องศาสนาที่นี่สักเท่าไหร่นะแต่ว่าคือทุกวันมันก็จะมีแบบว่าเสียงสวดทุกคนก็จะไปละหมาดกันอะไรกันอะไรเงี้ยเนาะหรือว่าในเรื่องของคำพูดบางอย่างที่มันอยู่ในศาสนาอะไรเงี้ยค่ะเช่นคำพูดคำว่าวัลละที่แปลว่าแบบว่า swear to God อะไรเงี้ยเนาะแบบว่าเหมือนสาบานกับพระเจ้าอะไรเงี้ยอินชาลาให้พระเจ้าตัดสินใจให้เราหรืออะไรประมาณนี้คำพูดพวกนี้ค่ะมันเป็นอะไรที่เข้ามาสอดแทรกอยู่ในชีวิตประจำวันของคนที่นี่มากๆรวมถึงความเชื่ออะไรต่างๆเป็นแก่นอะมันนอกจากที่จะเป็นแก่นให้ทุกคนยึดถือแล้วมันยังเป็นเหมือน อีกอันนึงที่เคียงข้างกับกฎหมายประเทศไปด้วยเพราะว่ากฎหมายของทุกประเทศเรามีกฎหมายกันอยู่แล้วเนาะแต่ว่าอย่างหนึ่งคือศาสนาเป็นอีกรูปแบบหนึ่งเป็นเหมือนต้นต่อเรียกว่าไงแบบว่า beginning ของกฎหมายด้วยเหมือนกันอะไรเงี้ยเพราะว่าเหมือนที่ผ่านมาในอดีตอะไรเงี้ยเนาะกฎหมายมันอาจจะยังไม่ได้มีอะไรที่มันชัดเจนแต่ทีนี้เราบอกว่าโอเคถ้าเกิดว่าเธอฆ่าสัตว์นะมันไม่ดีแบบนั้นแบบนี้นะจะโดนลงโทษแบบนี้นะอะไรเงี้ยเนาะหรือถ้าเกิดว่าเราไปแบบว่าไปเป็นชู้คนอื่นเขาอะไรเงี้ยมันก็จะไม่ถูกต้องตามหลักศาสนานะแบบนั้นแบบนี้ฉะนั้นสำหรับเอมก็เลยมองว่าจริงแล้วศาสนาเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้คนอยู่ในกรอบเนาะปะมี discipline มีการทำตามกฎระเบียบของสังคมมากๆซึ่งประเทศไหนที่มีศาสนาที่ค่อนข้างเคร่งหรือเรียกว่าคนมีความเลื่อมใสในศาสนานั้นเยอะเขาก็จะค่อนข้างมีระเบียบแล้วก็มีอะไรที่มันเป็นเหมือนแก่นเหมือนอะไรสักอย่างที่ทำให้เรายึดถือได้อย่างเงี้ยแต่ด้วยความที่ว่าประเทศไทยเราอะมันไม่ได้มีชัดเจนขนาดนั้นศาสนาพุทธด้วยความที่มันเป็นศาสนาชิลมาจริงๆพูดจริงๆเองว่าก็ไม่ได้ชิลขนาดนั้นหรอกแต่ว่าด้วยความที่คนไทยพื้นฐานธรรมชาติแล้วด้วยเราเป็นคนชิลอะมันก็เลยไม่ได้แบบว่ามีอะไรที่มันยึดขนาดนั้นเราไม่ได้ต้องสวดมนต์กันทุกวันทำอะไรก็ทำอะไรเงี้ย ศีลห้าพูดป่งพูดปดก็พูดไปกินเหล้าก็กินไปเนาะว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรที่เหมือนเป็นบทลงโทษที่ชัดเจนแต่ถ้าเกิดว่าอย่างคนที่เนี่ยอย่างศาสนาที่นี่ถ้าเกิดทำอะไรไม่ดีปุ๊บโอเคจะไม่ดีต่อพระเจ้าแล้วพระเจ้าลงโทษอะไรว่ากันไปมันมีอะไรที่เนาะปะทำให้คนอยู่ในกรอบได้มากขึ้นฉันเลยทำให้คนไทยการที่เราไม่ได้มีสิ่งยึดเหนี่ยวตรงเนี้ยมากขนาดนั้นมันก็เลยทำให้อย่างหนึ่งข้อดีคือทำให้เรามีอิสระในการ explore ในการหา ศาสนาอื่นๆมากขึ้นด้วยแหละว่าแบบอะไรกันแน่จะเป็นสิ่งที่แบบดีกับเราไม่ดีกับเราว่ากันไป แต่ในขณะเดียวกันมันก็ทำให้ขาด discipline ขาดความเป็นระเบียบบางอย่างของสังคมทำให้เราเชื่อนั่นเชื่อนี่แตกต่างออกไปเชื่อเรื่องผีบ้างเชื่อเรื่องพญานาคบ้างเชื่อเรื่องนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแม่มดอะไรกันไปอะไรเงี้ยเนาะมันก็จะมีอะไรที่แตกต่างไปในหลากหลายทิศทางกันพอสมควร ซึ่งทีนี้ก็เลยกลับมาเข้าสู่ตรงนี้แหละที่ว่าโหราศาสตร์ตะวันตกก็เป็นอย่างหนึ่งที่เอมเองนี่ก็เป็นคนหนึ่งที่ตรงนั้นก็ไม่รู้เหมือนกันเราจะเชื่ออะไรดีวะ <laughs> ทุกอย่างมันก็ดูแบบว่ากระจัดกระจายเลยว่าจริงเราเอมปฏิบัติธรรมตั้งแต่เด็กๆเนาะเข้าวัดอะไรเงี้ยค่ะนุ่งคงนุ่มขาว เนี่ยนุ่งขาว <laughs> ปฏิบัติธรรมอะไรว่ากันไปมาตั้งแต่เด็กๆแต่ทีนี้ถามว่าเรา มันยึดเราปะวะมันก็มีสิ่งหนึ่งนะที่มันยึดแต่ว่าอย่างหนึ่งของศาสนาพุทธด้วยแหละด้วยคำที่ว่าพระพุทธเจ้าท่านเป็นมนุษย์เนาะมันมีเรื่องพระเจ้าไหมมันไม่ได้มีเรื่องมันไม่ได้เป็นศาสนาที่มีเรื่องพระเจ้าอะนะปะแต่อย่างหนึ่งที่เอ็มรู้สึกมาตั้งแต่ทำงานด้านนี้มาคือลึกๆแล้วมนุษย์เราอะเราอยากจะเชื่อในอะไรบางอย่างที่มันใหญ่กว่าตัวเราอะที่มันไม่ใช่แค่ว่าแบบมนุษย์1 2 3 4คนบุตดาพระพุทธเจ้าก็เป็นมนุษย์เราก็เป็นมนุษย์อะไรเงี้ยมนุษย์เราอยากจะเชื่ออะไรที่มัน bigger than that อยากจะเชื่อในเรื่องจักรวาลอยากจะเชื่อในอะไรที่มันมองไม่เห็นจับต้องไม่ได้เพราะบางทีเวลามันมีอะไรที่เราอธิบายไม่ได้อะเช่นทำไมอยู่ดีคนนี้ป่วยขึ้นมาเป็นโรคร้ายแรงทำไมอยู่ดีคนนี้มีเรื่องของอุบัติเหตุอะไรประมาณนี้บางทีมันไม่มีคำอธิบายใช่ปะเราเลยอาจจะไปโทษอะไรที่มันใหญ่กว่านั้นเพราะฉะนั้นพอศาสนาพุทธอะเราไม่ได้มีอะไรที่มันใหญ่ขนาดนั้นอะที่เราแบบไปโทษได้คนเลยน่าจะนี่แหละเราพยายามจะ explore พยายามจะไปหาอะไรที่มันใหญ่กว่าตัวเราคนเลยเริ่มไปสนใจศาสนาฮินดูมากขึ้นสนใจเรื่องผีเรื่องอะไรว่าปันไปที่มันใหญ่หรือมันใหญ่กว่ามนุษย์อะใหญ่กว่าสิ่งที่จับต้องได้มันมากกว่าสิ่งที่เรามองเห็นหรือว่านี่เหมือนกันโหราศาสตร์ตะวันตกมันเป็นอะไรที่เกี่ยวข้องกับจักรวาลเกี่ยวข้องกับอะไรที่มันใหญ่ขึ้นเพราะฉะนั้นก็เนี่ยแหละเป็นเหตุผลหนึ่งที่เอมเชื่อว่าคนเลยกลับมาสนใจเรื่องราวตรงนี้มากขึ้นที่ใช้คำว่ากลับมาเพราะจริงๆแล้วศาสตร์เนี้ยมันมีอายุมานานมากเนาะมันมีมานานมากกว่าศาสนาพุทธหรือศาสนาอื่นๆด้วยซ้ำอะไรเงี้ยเพราะโหราศาสตร์ตะวันตกมันมาตั้งแต่ประมาณ 5,000 ปีแล้วค่ะเรียกว่า 3,000 BC เนาะก็คือประมาณ 3,000 ปีก่อนคริสตศักราชเพราะฉะนั้นมันอยู่กับมนุษย์มานานมากๆแล้วซึ่งมันก็จะมีจุดเริ่มต้นมาตั้งแต่ตอนที่มนุษย์เริ่มค้นพบ astronomy ก็คือดาราศาสตร์ดาวนั้นดาวนี้กลุ่มดาวนั้นเป็นยังไงกลุ่มดาวนี้เป็นยังไงอะไรประมาณนี้จากนั้นน่ะด้วยความที่ว่ามันก็จะมีด้านที่เป็นวิทยาศาสตร์ใช่ไหมว่าโอเคดาราศาสตร์มันเป็นแบบนี้ดาวแบบนั้นแบบนี้นะดาวมันเคลื่อนตัวอย่างนี้อะไรเงี้ยในด้านวิทยาศาสตร์กันไปแต่ว่ามนุษย์เราอะเนาะก็เรามีความคิดสร้างสรรค์เรามีจินตนาการอะไรของเรามนุษย์ก็เลยเริ่มแบบหรือแต่งเป็นนิทานดีนะเขาก็เลยเริ่มใส่เรื่อง God เรื่องพระเจ้าอะไรเงี้ยเนาะเทพซุสเทพนู่นนี่นั่นอะไรบ้ากันไปอะไรเงี้ยเริ่มแต่งเป็นเรื่องราวเพราะฉะนั้นแล้วโหราศาสตร์อะค่ะมันก็เลยเป็นเหมือนศิลปะของดาราศาสตร์เป็นอีกด้านหนึ่งเป็นอะไรที่ คู่กันไปเนาะปะเพราะว่าทุกอย่างในโลกนี้มันมีทั้งวิทย์มีทั้งศิลป์เนาะซึ่งโหราศาสตร์ก็เลยเป็นศิลปะของดาราศาสตร์นั่นเองประมาณนี้ ซึ่งพอมันเป็นแบบนี้แล้วมันก็เลยมีเรื่องการเรื่องเล่าอะไรต่างๆขึ้นมา แต่ทีนี้โหราศาสตร์อย่างหนึ่งด้วย คือนอกจากที่ว่ามันจะมีการเรื่องเล่าแหละ มันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะดาวพุธนิสัยเป็นอย่างนี้นะดาวพฤหัสนิสัยเป็นอย่างนี้นะ blah blah ว่ากันไป มันก็เลยเริ่มด้วยอย่างหนึ่งเหมือนกันคือการสังเกตว่าอ๋อเวลาดาวตรงเนี้ยมันอยู่ตำแหน่งเนี้ยเฮ้ยมันมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นนะ เวลามันมี eclipse season สุริยุปราคาจันทรุปราคาเฮ้ยมันมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นนะ เริ่มสังเกต เริ่มจด เริ่มเก็บสถิติ เริ่มเริ่มกันไปอะไรเงี้ย มันก็เลยทำให้โหราศาสตร์ เริ่มกลายมาเป็นความเป็นวิทยาศาสตร์นิดนึงตรงที่ว่า มันมี pattern อะสักอย่างหนึ่งของดาวว่าทุกครั้งที่ดาวมันกลับมาเป็นแบบนี้นะเวลาพระจันทร์เต็มดวงเวลาคืนเดือนมืดนะ มันมีแบบนั้นมันมีแบบนี้เกิดขึ้นตลอดเลยอะไรประมาณนี้ค่ะ ซึ่งพอหลายหลายพันปีผ่านไปผ่านไปทุกอย่างในโลกนี้มันทำงานเป็น pattern อยู่แล้วเนาะปะ pattern ของเอหมายถึงยังไงหมายถึงยกตัวอย่างง่ายเวลาผู้หญิงเราเชื่อว่าหลายๆคนที่ฟังคลิปนี้ต้องเป็นผู้หญิงละผู้หญิงเราเวลาเราเป็นประจำเดือน ใช่ไหมเวลาเราเป็นประจำเดือนในช่วงแรกก่อนเลย เราจะรู้สึกแบบนี้นะหลังจากนั้นสักพักหนึ่งเราอาจจะรู้สึกดีขึ้นนะสักพักหนึ่งเราจะเริ่มหงุดหงิดเพราะอะไรเพราะมันเป็น pattern ของฮอร์โมนเพราะทุกอย่างมันจะวนกลับมาเป็น cycle เสมอ หรือบางทีในด้านแฟชั่นใช่ปะแฟชั่นยุคบางยุคยุค 2000 ยุค 1990 อะไรเงี้ยมันจบไปแล้วแต่ทีเนี้ยช่วงนี้มันก็จะวนกลับมาใหม่ กลับมาใส่อะไรคล้ายๆเดิมอะไรเงี้ยเนาะหรือว่าช่วงนี้จะเห็นใน TikTok คนจะนิยมใส่เสื้อผ้าลายเสือกับใส่โบผูกโบกันมากขึ้น ก็พวกลายเสือมันก็หมดเทรนด์ไปแล้วในหลายปีก่อน แล้วมันก็วนกลับมาใหม่ด้วยทุกอย่างมันเป็น pattern หรือว่าจริงๆ ถ้าเราจะมองในประวัติศาสตร์อีกอย่างหนึ่งก็คือ ทุกครั้งที่มี โรคระบาด pandemic หลังจากนั้นเราจะมีสงครามกันเกิดขึ้นเสมอ ไม่ว่าจะกลับไปดูในประวัติศาสตร์ ในอดีตไม่ว่ายังไงก็ตามอะไรเงี้ย ซึ่งก็เนี่ยหลังล่าสุดเนาะที่เรามีโควิดกันมาเราก็มีสงครามเกิดขึ้นกันอีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะ ทุกอย่างในโลกก็มันทำงานเป็น pattern ฉะนั้นคนก็เลยสังเกตแล้วเอ้ย ดาวมันมี pattern อะไรที่เราจับต้องได้ไหมนะอะไรเงี้ย ซึ่งพอมันอย่างที่บอกเนาะหลายพันปีผ่านไปมันก็เลยออกมาเป็นสถิตินั่นเอง ซึ่งโหราศาสตร์เนี่ยค่ะ อันดับแรกเลยก็คือนี่แหละ มันเป็น pattern อย่างหนึ่งที่ทำให้เราได้สังเกตได้ว่าเออมันจะเกิดอะไรขึ้นอะทุกครั้งได้อ่ะคืนเดือนมืดอีกละคืนเดือนมืดเราจะรู้สึกแบบนี้นะอะไรเงี้ยอ่ะคืนพระจันทร์เต็มดวงอีกละรู้สึกแบบนี้นะหรือว่าเหมือนกันถ้าเราลงลึกกันไปเนาะทุกครั้งที่ดาวอาทิตย์อยู่ในราศีกรกฎมันจะมีแบบนี้นะ ทุกครั้งที่ดาวศุกร์กลับเข้ามาในราศีสิงห์มันจะมีพลังงานแบบนี้เกิดขึ้นนะ ทุกอย่างมันเป็นแบบ pattern เลยเก็บเป็นสถิตินึกออกไหมฉะนั้นมันเลยเป็นอะไรที่จับต้องได้ เป็นอะไรที่ tangible จับต้องได้แต่ในขณะเดียวกันมันก็ใหญ่กว่ามนุษย์เราเหมือนกันอะมัน bigger than yourself เพราะว่ามันคือจักรวาล มันคืออะไรที่มันแบบในอวกาศมันนอกโลกอะไรเงี้ยทั้งถามว่ามันถึงขั้นที่เป็น พระเจ้าหรืออะไรประมาณนี้ไหมมันก็ไม่ได้ถึงขนาดนั้นเนาะแต่ว่ามันเป็นอะไรอย่างหนึ่งที่fascinating มันน่าสนใจแล้วมันก็เป็นอะไรที่ใหญ่กว่ามนุษย์ อันนี้ก็น่าจะเป็นเหตุผลหนึ่งอันดับแรกก่อนเลยว่าทำไมถึงต้องเป็นโหราศาสตร์ตะวันตก เพราะว่ามันมีการที่นี่แหละมันเก็บสถิติมันจับต้องได้มันเป็น pattern ทีนี้มันจะมีบางคนว่าอ้าวถ้าเป็นโหราศาสตร์ตะวันตกแล้วโหราศาสตร์อื่นล่ะโหราศาสตร์จีน โหราศาสตร์ไทยโหราศาสตร์อินเดียอะไรเงี้ยเหมือนกันไหมว่ามันก็มีความเหมือนกันแหละเนาะแต่อย่างหนึ่งคือแต่ละโหราศาสตร์มันมีวัฒนธรรม มันมีศาสนาที่สอดแทรกอยู่ภายใต้สิ่งเหล่านั้น เป็นความเชื่อบ้าง เป็น culture เป็นอิทธิพลอะไรอย่างเงี้ยเนาะเป็นความคิดของแต่ละกลุ่มเชื้อชาติที่สอดแทรกเข้าไปในศาสตร์พวกนั้น ซึ่งสำหรับตัวเอมเองอะไรเงี้ย บางทีแล้วแบบกับโหราศาสตร์ไทย ถ้าเกิดว่าใครไปดูโหราศาสตร์ไทยมาเขาก็จะมีพูดคำว่าแบบ ขึ้นคานใช่ปะ <laughs> ถ้าเกิดใครบอกเลยแล้วใครมาดูดวงกับเอมแล้วบอกว่าหมอดูทักมาว่าจะขึ้นคานค่ะ หรือหมอดูทักมาว่าจะอาภัพรัก หมอดูทักมาว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เลยอย่างเงี้ยคำพูดพวกนี้มาจากโหราศาสตร์ไทยเท่านั้นรู้ป่ะตั้งแต่เอ็มทำงานมาเอ็มรู้เลยไปดูโหราศาสตร์ไทยมาใช่ไหมคะเลยบอกใช่ค่ะคุณเอ็มรู้ได้ยังไงก็นี่แหละก็ว่าขึ้นคานอาภัพรัก ชีวิตนี้ทำงานเหนื่อยอะไรเงี้ยมันเป็นคำที่ออกมาจากศาสตร์โหราศาสตร์ไทยที่เอ็มจะเจอเอ็มไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกิดจากการอ่านมุมอะไรของดาวของทางโหราศาสตร์ไทยแต่ว่าด้วยคำที่ว่าเนี่ยมันเป็นเห็นไหมมันเป็น belief หนึ่งอะเล็กๆที่อยู่ภายใต้การอ่านของโหราศาสตร์ไทยว่าถ้าดาวนั้นทำมุมดาวนี้นะเราจะเป็นคนที่อภัพรักนะดาวนั้นทำงานทำมุมดาวนี้เราจะเป็นคนที่ต้องขยันขันแข็งในการทำงานมากเลยเหนื่อยหน่อยหน้าในชีวิตนี้หรืออะไรประมาณนี้ เป็นเหตุผลหนึ่งเลยเอ็มไม่ได้เชื่อตรงนั้นรวมถึงอย่างหนึ่งเรื่องของโหราศาสตร์ไทยมันก็จะมีการเก็บสถิติที่น้อยกว่าโหราศาสตร์ตะวันตกเพราะความไวรัลอะการที่คนใช้อะความเป็น เนาะบอกว่าความ popular ของเขามันไม่ได้เท่าโหราศาสตร์ตะวันตกเพราะฉะนั้นแล้วคนเก็บสถิติก็น้อยกว่าความแม่นยำสำหรับตัวเองก็เลยมองว่าน้อยกว่านั่นเองแต่ว่าไม่ได้มีอะไร against นะคะมันแค่ความคิดเห็นส่วนตัวเนาะส่วนโหราศาสตร์จีนโหราศาสตร์จีนก็น่าสนใจเหมือนกันเอ็นเนี้ยไม่ได้มีความรู้ทางนั้นเพิ่มเติมในโหราศาสตร์จีนเขาจะนับเป็นรายปีใช่ปะซึ่งมันก็จะมีความไปเกี่ยวข้องกับโหราศาสตร์ตะวันตกตรงที่ว่ามันเป็นนักษัตรตามดาวพฤหัสหมายความว่าถ้าเป็นในทางโหราศาสตร์ตะวันตกดาวพฤหัสอยู่ในราศีไหนในแต่ละปีก็แปลว่าเราเป็นปีนักษัตรนั้นๆอะไรเงี้ยเนาะยกตัวอย่างเช่นราศีพฤษภราศีพฤษภก็จะเป็นมังกรเนาะอย่างตอนนี้ต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยนะคะต้นปี 2024 ดาวพฤหัสเราเริ่มต้นปีนี้ที่พฤษภเพราะฉะนั้นปีนี้ก็จะเป็นปีมังกรของทางโหราศาสตร์จีนว่าถ้าเกิดว่าเป็นปีหน้าซึ่งต้นปีปีหน้าเราก็จะไปอยู่ที่ดาวพฤหัสเราจะไปอยู่ที่เมถุนเนาะซึ่งเมถุนก็จะเป็นปีนักษัตรถัดไปประมาณนี้มันก็จะนับแบบเนี้ยไปเรื่อยๆซึ่งความแม่นยำแม้ว่าก็พอสมควรแหละตรงที่ว่าแต่ละ ราศีแต่ละนักษัตรตรงนี้ค่ะ มันก็จะมีนิสัยอะไรบางอย่างของเขาที่เราสามารถเห็นความเชื่อมโยงของทั้งสองศาสตร์นี้ได้อะไรเงี้ยเช่นยกตัวอย่างพฤษภที่ว่าเป็นเกี่ยวข้องกับทางมังกรของทางโหราศาสตร์จีนเนี่ยเนาะมังกรคืออะไรความยิ่งใหญ่ใช่ปะเกี่ยวข้องกับความมั่งคั่งความร่ำรวยด้วยใช่ไหม power อะไรประมาณนี้เพราะว่าทางพฤษภแล้วจริงๆในทางโหราศาสตร์ตะวันตกก็คือราศีหนึ่งที่มีความมั่งคั่ง ความอุดมสมบูรณ์ มีเรื่องเงินเรื่องทองอะไรประมาณนี้ที่ค่อนข้างมากที่สุดในบรรดาทุกราศีเลยแหละถ้าไม่นับราศีกุมเนาะก็จะมีอะไรประมาณนี้ที่มันมีความเชื่อมโยงกัน เพราะฉะนั้นจริงทุกทุกโหราศาสตร์ก็จะมีความแตกต่างกันออกไปในเชิงอย่างที่บอกนะโหราศาสตร์ไทยก็จะเป็นในเรื่องของกรรมบ้างเรื่องเนี่ยต้องทำงานหนักบ้างอาภัพรักบ้างแต่ส่วนใหญ่จะมีเรื่องกรรมค่อนข้างพอสมควร ซึ่งเวลาบางทีแล้วว่าเราไปอ่านฟังโหราศาสตร์ไทยเขาก็จะแบบเออมันเป็นเพราะว่ามันเป็นกรรมแบบนี้นะ เราไปทำกรรมมานู่นนั่นแล้วบางทีเอ็มรู้สึกว่าแล้วไงอะกรรมแล้ว what's next เนอะไหมเราทำอะไรกับมันไม่ได้หรอแบบเราแก้ไม่ได้หรอ ถ้าเราเกิดมาเรามีกรรมที่เราอาภัพรักแล้วไงต่อวะแปลว่าชีวิตนี้เราต้องอาภัพรักไปตลอดชีวิตเลยหรออะไรเงี้ยเอ็มซึ่งมันเป็นสิ่งที่เอ็มไม่ค่อยได้เห็นด้วยตรงนั้นก็เลยไม่ได้ใช้หรือโหราศาสตร์จีนอย่างที่บอกมันมีความเกี่ยวข้องกันพอสมควรกับโหราศาสตร์ตะวันตก แต่อย่างหนึ่งคือโหราศาสตร์จีนเขาก็จะเน้น base เรื่องเงินเนาะว่าอะไรก็เงินอะไรก็ทองทำอะไรแล้วรวยทำอะไรแล้วไม่รวย แต่งงานกับใครแล้วจะรวย มันก็จะเป็นเงินเงินเงินไปซะหมดซึ่งสำหรับตัวเอมเองพอเราทำงานในสาย spiritual มานานๆเรื่องเงินมันก็กลายเป็นเรื่องที่สำคัญน้อยลงไปในชีวิตเราจากที่เมื่อก่อน เราอาจจะคิดว่าเงินเป็นสำคัญอันดับต้นๆเลยอะไรเงี้ยมันก็จะกลายเป็นอันดับหลังๆแทนประมาณนี้ ซึ่งมันก็ไม่ได้ตรงกับ belief เราอีกหรือว่าทางโหราศาสตร์อินเดียโหราศาสตร์อินเดียก็จะเป็นในเชิง personal เชิงนิสัย เชิงที่ว่าคนนี้กับคนนั้นแต่งงานกันแล้วจะเป็นยังไง จะเป็นเน้นในเชิงความรักสักค่อนข้างเยอะเนาะเพราะว่าในทางวัฒนธรรมของเขาก็จะมีแบบพวก arrange marriage ในการแบบจับคนนั้นคนนี้แต่งงานกันอะไรเงี้ยครอบครัวนั้นครอบครัวนี้ประมาณนี้อะไรเงี้ยซึ่งมันก็จะไม่ได้ตรงกับความเชื่อเอ็มอีกสักเท่าไหร่เหมือนกันอะไรเงี้ยมันก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมถึงเป็นโหราศาสตร์ตะวันตกสำหรับเอ็มเองเพราะว่าโหราศาสตร์ตะวันตกมันมีความที่ว่ามีความ advance กว่าในเรื่องของการเปิดกว้างทางมุมมอง มันมีอะไรที่ไม่ได้เป็นกรรมไปซะหมด ไม่ได้เป็นเงินไปซะหมดเนาะมา มันยังมีความที่แบบสนุกสนานในการpredict events ในอนาคตว่าพยากรณ์ว่าข้างหน้าจะเป็นยังไงนะตาม pattern ดาวแบบนี้อ๋อถ้าเกิดว่าใน 4 ปีที่ผ่านมาเรามีแผ่นดินไหวกันเพราะดาว 2 มุมนี้มาทำกัน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดดาว 2 มุมนี้มาทำมุมกันอีกมันจะมีอะไรอีกไหมเนาะไหมมันจะอะไรประมาณนั้น มันเลยมีความเป็นศิลปะ มันเลยมีความเป็นแบบสนุกอ่ะ มันแบบเป็นการพยากรณ์อนาคตเลยเป็นเหตุผลหนึ่งแหละว่าทำไมถึงเป็นโหราศาสตร์ตะวันตกด้วยนะคะ โอเค นี่คือเหตุผลแรกเป็นเรื่อง pattern ประมาณนี้ ทีนี้อย่างที่สองอย่างหนึ่งด้วยที่อันนี้มันก็ตกผลึกมาสักพักแล้วก็คุยกับเพื่อน โชคดีที่ชีวิตนี้เรามีเพื่อนดีนะเราคุยกับเพื่อนเราแลกเปลี่ยนความคิดกันอะไรเงี้ย แล้วก็มองว่าจริงๆแล้วทุกๆอย่างในโลกเนี้ยมัน ทุกอย่างในโลกนี้มัน all connected ทุกอย่างในโลกเนี้ยมันเชื่อมโยงกันหมดเลยไม่ว่าจะเป็น เรื่องอะไรก็ตามเช่นอย่างวันนี้เราทุกคนเรานั่งฟังพอดแคสต์เอมทำไมทุกคนถึงได้ยินเสียงเอมมาทั้งที่เอมอยู่ในอพาร์ตเมนต์ <laughs> ที่ดูไบตอนนี้เวลาประมาณ 4 โมงเย็นอะไรเงี้ยแต่เอ้ยทำไมบางคนอาจจะไม่ได้ฟังวันเดียวกันกับที่เอมพูดหรือว่าคนอาจจะอยู่อีกซีกโลกหนึ่งหรืออะไรประมาณนี้ทำไมเราถึงได้รู้จักกันอะไรเงี้ยเพราะทุกอย่างมันเชื่อมกันไง ใช่ไหมมันมีอะไรที่ all connected หรือว่าในโลกนี้อะไรก็ตามที่เรามองไม่เห็นนะไม่ได้แปลว่ามันไม่มีอยู่จริงเช่นยกตัวอย่างง่ายๆเลยอย่างทุกวันนี้ที่น้ำขึ้นน้ำลงเราเห็นพระจันทร์ไหมมันดึงน้ำขึ้นหรือดึงน้ำลงก็ไม่ได้เห็นแต่ว่าพระจันทร์อยู่ไหนพระจันทร์อยู่ไกลมากแต่ทำไมพระจันทร์ถึงส่งผลให้มีน้ำขึ้นน้ำลงได้หรือเหมือนกันพระอาทิตย์พระอาทิตย์อยู่ไกลโลกมากมากมากๆแต่ทำไมวันนี้เรายังเห็นแสงอาทิตย์ได้เรายังรับรู้ถึงความร้อนได้ช่วงนี้ได้ข่าวว่าที่ไทยมี heat wave เนาะจะค่อนข้างร้อนนิดนึงช่วงนี้เดือนมีนาคมใช่ไหมคะของปี 2024 ก็ มีข่าวเรื่อง heat wave ทำไมเรายังรู้สึกถึงความร้อนของตรงนี้ได้นะเพราะเนี่ยแหละทุกอย่างในโลกนี้มัน connect กันหมดหรือว่าอย่างหนึ่งทฤษฎีหนึ่งที่เอ็มรู้สึกว่าน่าสนใจเหมือนกันไม่รู้ทุกคนเคยได้ยินไหมที่ทฤษฎีที่เรียกชื่อว่าจำชื่อไม่ได้เหมือนกันแต่ว่าประมาณว่าเราจะไม่รู้จักคนเกิน5คนหมายความว่าถ้าเกิดวันนี้เอ็มพูดมาว่าเอ็มน่าจะรู้จัก Ariana Grande นะอะไรเงี้ยเรียกว่าระหว่างเอมกับ Ariana Grande จะมีคนอยู่ตรงกลางเอมระหว่างเอมไปถึง Ariana ไม่เกิน5คนอะหมายความว่าแบบเอมอาจจะรู้จักเพื่อนคนนี้เพื่อนคนนี้อาจจะรู้จักคนนั้นเพื่อนคนนั้นอาจจะรู้จักอีกคนนึงแล้วคนนึงรู้จักกับ Ariana เนาะปะมันจะไม่เกินกัน5คนอะทุกคนในโลกเนี้ยเราจะไม่มีทางแบบเกินกัน5คนได้เลยประมาณนี้ค่ะซึ่งมันก็เป็นอีกทฤษฎีหนึ่งที่เอ็มว่าmake sense เพราะว่าอย่าง Ariana Grande เอ็ม test มาแล้วนะ <laughs> ว่าเอ็มไม่เกิน5คนจริงๆเพราะว่าเอ็ม มีเพื่อนอยู่ที่อเมริกาคนนึงที่สนิทกันมากๆอะไรเงี้ยแล้วเพื่อนคนนี้ที่อเมริกาเขามีเพื่อนที่เป็นโปรดิวเซอร์และโปรดิวเซอร์คนนั้นทำเพลงให้ Ariana นึกออกไหมมันก็มีอะไรที่เป็นแบบเนี้ยที่ทุกอย่างสุดท้ายแล้วว่าชีวิตเรามัน connect กันหมดเลยมันมีอะไรที่มันเชื่อมโยงกันเพราะฉะนั้นแล้วเราเป็นสสารที่เกิดจากจักรวาลเนี่ยจักรวาลมันกว้างใหญ่เนี่ยมันมาจากโลกมนุษย์มาจากอะไรมันมาจาก Big Bang ใช่ปะนู่นนี่นั่นว่ากันไปฟิสิกส์เอ็มตกฟิสิกส์นะครับฉันก็จะไม่ได้มีความรู้ตรงนี้มากแต่เอ็มรู้ว่าโอเคมันมี Big Bang นะมันมีตุ่มระเบิดปั๊บจากนั้นมันค่อยๆสร้างฟอร์มมวล something ขึ้นมาแล้วกลายเป็นโลกพอกลายเป็นโลกปุ๊บใช่ไหมโลกเราต้นไม้เราน้ำเราจริงมันมาจากอะไรแล้วตอนแรกมันก็มาจากฝุ่นละอองในอวกาศเหมือนกันนะเนาะปะมันก็ไม่ได้มาจากอะไรที่อยู่ดีๆโผล่พุบขึ้นมาเรียกว่าจักรวาลเนี้ยเรามี เรามีสสารมายังไงตั้งแต่แรก สมมติถ้าตั้งแต่แรกมันมีสสารมา 100% อะ ทุกอย่างในตอนนี้ในโลกก็ยังเป็น 100% ออกไปในจักรวาลนี้มันก็ยังเป็น 100% มันไม่ได้เกินไป 101 110หรือมันไม่ได้ลดหายไปเป็น 90 เป็น 95 ทุกอย่างมันก็ยังคงเป็น100เหมือนเดิม เพียงแค่ว่ามันเปลี่ยน shape เปลี่ยนฟอร์ม เปลี่ยนความแข็งความหนาแน่นออกมา มันแค่เปลี่ยนรูปร่างเท่านั้นเอง แต่มันก็คือยังเหมือนเดิมเลยเมื่อคืนยังคุยกับแฟนเหมือนกันว่าสุดท้ายแล้วอะถ้าเราตายไปเราก็กลายเป็นต้นไม้อะก็กลายเป็นดินอะแล้วก็ลงไปที่ดินลงไปจบจากนั้นแล้ววัวก็อาจจะมากินร่างเรา แล้ววัวก็อาจจะคลอดลูกออกมาเป็นวัวอีกตัวนึงเนาะปะแล้ววัวตัวนั้นก็มนุษย์เราก็กินอีกทีนึงเดี๋ยวมันก็จะวนเป็นแบบนี้เรื่อยๆฉันทุกอย่างในโลกนี้มันไม่มีอะไรที่หายไปไหนฉันเหมือนกันกับจักรวาลทุกอย่างมันก็เลย all connected ทุกอย่างมันก็วนกลับมาเหมือนเดิมเพราะว่าทุกอย่างเราคือหนึ่งเดียวอะเราคือแค่ก้อนจักรวาลกลมๆที่ตอนนี้มันแตกสสารออกมาเป็นมวลเป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่นเป็นเสียงเป็นแสงเป็นร่างกายหรือจริงๆร่างกายของเราเนาะมันก็คืออะตอมเล็กๆๆๆที่เคลื่อนตัวกันอย่างรวดเร็วและอยู่ใกล้กันมากๆจนทำให้ผิวหนังเรากลายเป็นเหมือนของแข็งเท่านั้นเองเนาะไหมฉันก็เนี่ยแหละเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่เพราะอะไรถึง โหราศาสตร์ตะวันตก เพราะจริงๆแล้วมนุษย์เราก็ connect กับดาวชีวิตเราอย่าง emotion ของเราความรู้สึกของเรามันก็ connect กับพระจันทร์เวลาน้ำขึ้นทีนึงพระจันทร์เต็มดวงหรืออะไรประมาณนี้โอเคแล้วก็นอกจากจะส่งผลกับทะเลแล้วอย่างเงี้ยมันก็ส่งผลกับ emotion ส่งผลกับร่างกายของเราด้วยเพราะว่าในร่างกายมนุษย์เรามีน้ำอยู่ที่ 70% เนาะ เหมือนกันกับดาวแล้วมันดาวมันเคลื่อนไปในจังหวะไหนเราก็โดนอิทธิพลตรงนั้นด้วยเหมือนกัน เนาะไหมคะเพราะฉะนั้นแล้วมันก็เลยทุกอย่าง everything's all connected เลยเป็นผลที่ว่าเพราะอะไรถึงเป็นโหราศาสตร์ตะวันตกอะไรเนาะนี่คือแค่อยากจะให้ทุกคนแบบ lay out ตรงนี้ก่อนแบบ มัน make sense นะจริงๆแล้วอะถ้าเรามองในอีกมุมมองนึงที่ว่าเราเปิดใจแล้วแบบ มันไม่ได้ไกลตัวเราขนาดนั้นหรือจริงๆแล้วในเรื่องของพลังงาน อะไรต่างๆพวก sense พวก intuition อะไรเงี้ยจริงๆก็ไม่ได้ไกลตัวขนาดนั้นพอดีเพื่อนสนิทเอ็มเพิ่งมาเที่ยวดูไบเพิ่งมาหาเอ็มอะไรเงี้ยแล้วก็เอ็มสอน trick ให้เพื่อนลองใช้ intuition ของเพื่อนดูเพื่อนก็แบบเฮ้ยทำไมกูรู้วะทำไมกูทำได้แล้ววะอะไรประมาณเนี้ยเอ็มก็แบบเห็นไหมทุกคนจริงๆเรามีพลังงานตรงเนี้ยเรามีความสามารถที่จะ connect กับเรื่องราวอะไรที่มัน beyond อะไรที่มัน bigger than ourselves ได้อยู่แล้วแต่เพียงแค่ว่าเรายังไม่ได้ถูก expose เรายังไม่ได้ถูกเปิดโปงถึงเรื่องราวพวกนี้ในเชิงที่มันจับต้องได้เท่านั้นเองฉะนั้นพอดแคสต์เนี้ยของเอมนะคะก็อาจจะมาพูดเรื่องราวพวกนี้ให้ทุกคนเห็นภาพกันได้ง่ายขึ้นว่าเพราะอะไร ถึงต้องเป็นโหราศาสตร์ตะวันตก เพราะอะไรถึงต้องเป็น Human Design เพราะอะไรถึงต้องเป็นเรื่องคลื่นเรื่องความเชื่อเรื่องอะไรพวกนี้แล้วมันทำงานกันยังไงกันแน่ ซึ่งนี่ก็ถือว่าเป็นออเดิร์ฟสำหรับคลิปแรกก่อนละกันว่าเพราะอะไรถึงเป็นโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะยังไงก็สำหรับใครที่อยากศึกษาเรื่องโหราศาสตร์ตะวันตกเพิ่มเติมเนาะสามารถเข้าไปดูใน Instagram ของเอมได้นะคะ Your Beloved Witch ชื่อทุกชื่อของเอมช่องทางของเอมทุกช่องเนาะไม่ว่าจะ YouTube นะคะ Instagram TikTok เนาะเป็น Your Beloved Witch หมดเลยรวมถึงช่อง podcast ตรงนี้ด้วยนะคะเดี๋ยวถ้าเกิดว่าใครอยากศึกษาอะไรเพิ่มเติม สามารถเข้าไปดูในที่ www.yourbelovedwitch.com ได้เช่นเดียวกันนะคะข้างในนั้นจะมีให้ทุกคนสามารถเรียนรู้ในเรื่องของ Human Design ได้ฟรีด้วย ซึ่งเดี๋ยวจะมาพูดกันเรื่องของ Human Design กันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้นะคะ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้หรือมีอะไรที่อยากแชร์กันเพิ่มเติม สามารถส่ง message เนาะ DM มาหาเอมหรือว่าส่งข้อความมาทาง Line Official @yourbelovedwitch ได้เช่นเดียวกันนะคะ มาแลกเปลี่ยนกันได้อะไรกันได้ แล้วก็ใครชอบคลิปนี้ คอมเมนต์อะไรยังไงว่ากันไปบอกเอ็มด้วยนะ เพราะว่านี่คือคลิปแรกเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นยังไงบ้าง พูดผิดบ้าง พูดเร็วบ้าง คนชอบบอกเอ็มพูดเร็วก็ถ้าอยากให้พูดช้าลงไงก็บอกได้นะคะยังไงขอทุกคนมีวันที่ดี ไว้ยังไงเราเจอกันต่อคลิปหน้าวันนี้ สวัสดีค่ะ